กลับมาถึงช่วงเวลาของนิวข่าวเที่ยง Special กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนิวข่าวเที่ยง Special ของเราก็เป็นเรื่องราวของสุขภาพค่ะ กับคุณหมอคนเดิมนะคะ คุณหมอชัชวรรณสิริธรรมวานิชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอทัชวรรณก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านแพทย์แผนตะวันออกจากสุรพันธ์คลินิกค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานนะคะ หลายคนที่เป็นโรคเบาหวานนั้นคงกังวลน่าดู เพราะว่าต้องควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงจนเกินไปนะคะ รวมถึงกังวลว่าโรคเบาหวานนั้นอาจจะเป็นโรคที่ไม่หายและเป็นตลอดชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กับคุณหมอทัชวรรณหรือคุณหมอปุ๊กของเรานะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโรคเบาหวานนอกจากเกิดจากการ มีน้ำตาลในเลือดมากสูงเกินไปเนี่ยนะคะสาเหตุอื่น ๆ ที่ทำให้เป็นโรคเบาหวานนั้นมีด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ คือโรคเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากพฤติกรรมการรับประทานในสมัยนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ที่ว่ามีความผิดธรรมชาติมาก
อืม <chuckles> ใช้คำว่าผิดธรรมชาติเลยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนคนเราจะไม่ได้ทานหวานกันเยอะขนาดนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะได้ความหวานจากผลไม้แต่อันนี้คือเรา
อืม อา
สกัดเอาน้ำตาลเข้ามาปรุงอาหารเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คือสารสังเคราะห์เข้ามาในร่างกายมากขึ้นนั่นเองค่ะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วคือโรคเบาหวานเนี่ยปัญหาจริงๆก็คือนอกจากการที่เราจะต้องควบคุมระดับน้ำตาลตลอดเวลาไม่ให้สูงจนเกินไปเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาอีกอย่างคือที่คนไม่ค่อยจะทราบก็คือว่าเราต้องควรจะตรวจน้ำตาลสะสม
อืมค่ะ
ที่เป็นปัญหาที่แท้จริงเพราะน้ำตาลสะสมหรือ HbA1c เนี่ย คือค่าของความหนาของน้ำตาลที่ไปเคลือบเม็ดเลือด มันทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถลำเลียงสารอาหารกับออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้เพียงพอ
อ๋อ
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็เลยมีความเสื่อมที่รวดเร็วกว่าคนปกติคือคนปกติก็ต้องมีเสื่อมอยู่แล้วแต่ว่าคนเป็นเบาหวานจะเสื่อม
อืมอืม
ในอวัยวะต่างๆรวดเร็วกว่าคนทั่วไปโดยเฉพาะเรื่องหลอดเลือด
อืม โรคเบาหวานวิธีการรักษาในแบบของแพทย์แผนตะวันออกเราทำยังไงกันบ้างในขั้นตอนที่เหมือนกับคนไข้มาปรึกษาเราต้องเริ่มดูแลคนไข้ยังไงก่อนบ้างคะ
ค่ะ คือเราก็ใช้ยาสมุนไพรที่เป็นตำรับนะคะแต่ต้องเป็นตำรับที่ตั้งขึ้นมาอย่างถูกต้องถูกวิธีของ
ค่ะ อืม
ทางการแพทย์ตะวันออกเราคือไม่ใช่สมุนไพรตัวเดียวคือเราต้องรู้ว่าสมุนไพรตัวใดนอกจากรักษาโรคเบาหวานแล้วเป็นสมุนไพรที่ทำหน้าที่อะไร
ค่ะ อืม
ในการรักษาโรคนี้
ค่ะอ๋อถือว่าเพียงแค่เรารับประทานไปแล้วมันไม่เพียงพอกับการรักษาเพราะฉะนั้นต้องใช้เรื่องของการสกัด ที่เป็นในแง่ของสมุนไพรที่มาประกอบเป็นแพทย์แผนตะวันออกเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยในทุกขั้นตอนเลย
ค่ะคือทางแพทย์แผนตะวันออกเนี่ยเราสกัดแต่ว่าเราสกัดเอาหัวยาเราไม่ได้สกัดแค่เอาสารสำคัญค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เป็นยาเนี่ยมันคือ
ค่ะ อ๋อ อืมๆ
ทั้งหมดของพืชไม่ใช่แค่สารประกอบที่อยู่ในพืชในแนวทางของเรานะคะ
อืม ค่ะๆ
เพียงแต่ว่าการจะตั้งตำรับให้ได้ผลเนี่ยจะต้องมีการสืบทอดหลัก
อืม
ที่สืบทอดกันมาว่ายาตัวไหนมีประสิทธิภาพเพียงใดแก้ไขโรคอะไร
อืม อืมค่ะ
นะคะถึงจะได้ผลค่ะ
อืมแล้วที่เขาบอกว่าโรคเบาหวานเป็นแล้วไม่หายมีทางเดียวคือคุมไว้แล้วก็อาจจะเกิดการลุกลามถ้าเกิดเป็นแผลขึ้นมามันสามารถทำให้หายได้ไหมคะคุณหมอ
สาเหตุที่คิดว่าโรคเบาหวานไม่มีทางหายเนี่ยเนื่องจากว่าคนที่ป่วยเป็นโรคไม่ใช่แค่เบาหวานนะคะ
ค่ะ
โรคเรื้อรัง
อ๋อทุกโรคเลยอืม
ทุกโรคเนี่ยแหละค่ะ คือคนที่ร่างกายไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการที่แค่เราไปคุมอาการเราไม่มีตัวช่วยให้ร่างกายที่จะฟื้นฟูตัวเองเนี่ยถึงได้ต้องควบคุมอาการ ค่ะไปตลอดชีวิตแต่ว่าถ้าเป็นพืชสมุนไพรที่ถูกต้องตามตำราแล้วเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ให้กลับคืนสู่สภาพปกติหรือเกือบจะปกติ
อืม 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 แทนที่เราจะคุมเราก็เอาสมุนไพรที่เราดูแลรักษาเนี่ยไปทำให้ร่างกายในแข็งแรงขึ้นแล้วความแข็งแรงของร่างกายก็จะทำให้เราหายจากโรคได้จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเบาหวานด้วย
ค่ะโรคอื่นๆด้วยค่ะที่เป็นโรคที่จัดอยู่ใน
อืม ค่ะ
โรคเรื้อรัง
ค่ะก่อนที่จะรักษาคนไข้เหล่านี้คุณหมอต้องอธิบายขั้นตอนอะไรในการรักษาโดยใช้สมุนไพรในทางแพทย์ตะวันออกให้คนไข้ได้เคลียร์ก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อคือหมอก็ต้องทำความเข้าใจก่อนน่ะค่ะว่าโรคนี้เนี่ยนอกจากเราได้ยาที่ถูกต้องแล้วนะคะก็คือเราก็ต้องปรับพฤติกรรมการรับประทานการพักผ่อนด้วยเพราะว่าคนที่เป็นโรคระดับเนี้ยเป็นคนที่มีความทรุดโทรมมากค่ะแล้วก็โรคทุกโรคอะค่ะก็มีสาเหตุของโรคที่เกิดมาจากตัวเรา
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะก็ต้องปรับที่ตัวเราด้วยอะค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการอธิบายให้คนไข้เข้าใจสภาพร่างกายของตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาเชื่อมในการรักษาแบบแพทย์แผนตะวันออกไปด้วยกันมันมีโอกาสหายได้สำหรับโรคเบาหวานอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะถือว่าโรคเบาหวานสำหรับเรานะอาจจะเป็นโรคที่ทุกคนกังวลหรือว่าญาติผู้ใหญ่เป็นแล้วกลัวว่าจะรักษาไม่ได้วันนี้เราเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะกับสุรพันธ์คลินิกกับการรักษาโดยสมุนไพรและใช้วิธีการทางแพทย์ทางตะวันออกนั้นเป็นผู้รักษาวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอปุ๊กมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือดิวข่าวเที่ยง Special ในวันนี้ค่ะ